สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ ตามชื่อคลิปของวันนี้เลยค่ะว่าวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบเดมี่กับเอด้ากันค่ะว่าสองตัวนี้มันต่างกันอย่างไรบ้าง โดยรวมของเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เราจะแบ่งออกมาเป็นสามส่วนหลักๆด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง พื้นฐานของตัวละคร สอง สกิลรักษา และ สาม สกิลจู๊ก ซึ่งทั้งสามส่วนนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญในการช่วยให้คุณนั้นตัดสินใจที่จะหยิบตัวละครออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณน่าจะเลือกเอด้ากันแน่นอนนะคะ ถึงยังไงซะเราก็จะอธิบายความแตกต่างของทั้งสองตัวละครนี้อยู่ดีค่ะ เราอยากจะเทียบให้มันชัดๆไปเลยนะคะว่าสองตัวนี้นะคะมันเก่งในแบบของมันเอง โดยก่อนจะไปรับชมเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ งั้นแล้วก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราก็จะมาเริ่มกันที่ พื้นฐานของทั้งสองตัวละคร แรกเริ่มเลยคือสายของตัวละครทั้งสองตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวเดมี่นั้นจะเป็นทั้งสายจูแล้วก็สายซับนะคะ แต่ในส่วนของเอด้านั้นก็จะเป็นแค่สายซับเฉยๆนะคะ ถึงแม้ว่าทั้งสองตัวนี้จะเป็นสายซับเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการซับนั้นมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่ดีอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายเพิ่มเติมให้ในส่วนของการใช้สกิลรักษาเอานะคะ งั้นเราก็มาต่อกันที่ความยากในการเล่นละกันนะคะ ในส่วนของเดมี่นั้นจะอยู่ที่ประมาณสองหน้ากากกันเลยค่ะ ส่วนของเอด้าน่ะเหรอคะ หนึ่งจุดห้า หน้ากากค่ะ แต่เรารู้สึกว่านางน่าจะหนึ่งหน้ากากมากกว่านะคะ แค่นี้ก็พอบอกได้แล้วนะคะว่าตัวของเอด้านั้นเล่นง่ายกว่าเดมี่เยอะค่ะ ซึ่งการที่มันมีความยากในการเล่นที่แตกต่างกันนี่แหละค่ะ มันก็จะเท่ากับว่าคนที่เล่นเดมี่นั้นต้องใช้ทักษะการเล่นมากกว่าคนที่เล่นเอด้าพอตัวเลยล่ะค่ะ ในส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือสกิลติดตัวของทั้งสองตัวละครนะคะ โดยเราจะขอรวมในส่วนที่เป็นผลข้างเคียงของการใช้สกิลไปด้วยแล้วกันนะคะ งั้นเราขอเริ่มกันที่ของตัวเดมี่กันก่อนเลยนะกันนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นสกิล debuff นะคะ มีชื่อว่าเมาค้างค่ะ โดย debuff อันนี้จะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีผู้รอดชีวิตที่ดื่มดับลิน หรือว่าเป็นตัวของเดมี่เองนะคะ ที่ดื่มดับลินเข้าไป พอดื่มเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดการถอดรหัสที่ช้าลงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ซึ่งมันสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดก็คือ สอง ครั้งค่ะ ก็รวมไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือมันมีผลถาวรในเกมนั้นทั้งเกมเลยอะค่ะ นี่ก็จะกลายไปเป็นข้อเสียอย่างแรกของการใช้เดมี่นะคะ เดี๋ยวในส่วนที่เหลือเราจะค่อยอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นจูหรือซับแทนนะคะ เพราะว่าในส่วนนั้นนะคะ มันเป็นส่วนที่ว่าจะเกิดขึ้นมาเฉพาะตอนที่เราใช้สกิลเท่านั้นนะคะ งั้นเราก็มาต่อกันในส่วนของนักจิตวิทยากันบ้างนะคะ โดย debuff ส่วนแรกจะอยู่ในส่วนของสกิลเปลี่ยนใจนะคะ เมื่อนักจิตวิทยานั้นทำการเป่านกหวีดแล้วจะส่งผลให้เธอนั้นมีอาการอ่อนล้าลงค่ะ ส่งผลทำให้ตัวของเอดานั้นเมื่อได้รับการรักษา ก็จะทำให้ต้องใช้เวลาในการรักษามากเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เอดาก็ไม่ค่อยได้ทำการเปลี่ยนใจเพื่อนร่วมทีมหรอกค่ะ หรือไม่ก็เขาจะเปลี่ยนใจเฉพาะตอนที่ว่าเขามีเกจความเครียดอยู่ ดังนั้นมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากอะค่ะ ต่อไปก็มาในส่วนของความเครียดกันนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น buff ของนางค่ะ การที่เอดานั้นมีเกจความเครียดจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ hunter ค่ะจะต้องตีเอดาถึงสามครั้งด้วยกันนะคะ กว่านางจะล้มได้ โดยเกจความเครียดก็จะทำงานเหมือนกับตัวดอบลินนั่นแหละค่ะ เพียงแต่มันต่างกันที่ว่าไอเกจความเครียดเนี้ยค่ะ ถ้าโดนโจมตีไปก็มันไม่เป็นอะไรค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะโดนตีจนล้มไปแล้วรอบนึงก็ตามอะค่ะ แต่เกจความเครียดมันก็จะยังอยู่ พอเกจความเครียดมันอยู่ ตอนที่คุณถูกช่วยเก้าอี้ออกมา เกจนั้นก็จะยังทำงานต่อไปนะคะ หลังจากหมดไทข้อเสียเพียงอย่างเดียวของมันก็คือ มันจะรักษาได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ และในส่วนสุดท้ายนี้ก็คือความผูกพันค่ะ อันนี้จะจัดว่าเป็นสกิลเสริมสำหรับเอดาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีข้อบังคับที่ว่าในนั้นนะคะจะต้องมีผู้ป่วยอยู่ด้วยค่ะ โดยถ้าหากมีผู้ป่วยอยู่ในระยะที่เอดาอยู่อะค่ะ ก็จะทำให้เอดานั้นวิ่งไปหาผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันจะมีเวลา cooldown ในการ ยี่สิบ วิ ถ้าถามว่ามันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากไหม ก็น่าจะปวดหัวตอนที่ว่าประตูเปิดแล้วมีเอมิลยืนอยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ หรือไม่ก็ตอนที่เอดากำลังจู๊กอยู่แล้วเอมิลมายืนอยู่ใกล้ๆนะคะ ในส่วนสุดท้ายที่เราอยากจะพูดถึงของในส่วนนี้นะคะ ก็คือการใช้ตัวละครซ้ำกันนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรกับใน rank หรอกนะคะ ตรงที่ว่ามันจะบังคับให้เราอะค่ะเลือกแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ให้ใช้ซ้ำ ยกเว้นกับสมัยก่อนที่ rank ล่างๆมันยังใช้ตัวละครซ้ำได้อยู่อะค่ะ แต่ในส่วนของตอนนี้แล้วเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะยังใช้ซ้ำได้อยู่นะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอโหมดแบนนะคะ โดยรวมของเดมี่ก็จะไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะหยิบเดมี่สี่มานะคะ แต่ถ้าเป็นเอด้าสี่แล้วก็มันจะมีผลตรงที่ว่าการเปลี่ยนใจจะใช้เวลานานกว่าเดิมนะคะ โดยเวลาจะเพิ่มมาทีละ ห้าถึงสิบ วิตามจำนวนของเอด้าที่มีอยู่ในทีมนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมเราก็คงมองที่ว่าเขามีการในส่วนที่แบบจะคงคล้ายๆกับพวกนาอิบซีหรือไม่ก็อีไลสีนั่นแหละค่ะ กว่าจะไล่คนนึงได้นี่ก็คือแบบเครื่องพร้อมจุดกันแล้วอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ในส่วนของพื้นฐานตัวละครทั้งสองตัวนี้นะคะ งั้นต่อไปเรามาดูในส่วนที่สำคัญของสายซับทั้งสองตัวละครนี้กันดีกว่าค่ะ สอง สกิลรักษา โดยเราจะขอแบ่งออกมาเป็นสองส่วนนะคะ คือในส่วนของการรักษาตัวเองกับการรักษาเพื่อนร่วมทีม มาเริ่มกันที่ในส่วนของเดมี่หรือตัว Barmaid กันก่อนนะคะ ในส่วนของการรักษาตัวเอง เริ่มเกมมาเดมี่จะมีดอบลินสำหรับการรักษาเลยหนึ่งขวดค่ะ และอีกขวดสามารถจะผสมได้หลังจากที่ว่าคุณดื่มขวดแรกเสร็จไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็มอบให้เพื่อนร่วมทีมของคุณค่ะ โดยเวลาที่ใช้ในการรักษาก็จะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบเอ็ด วินะคะ แต่ถ้าหาก hunter ทำการโจมตีใส่คุณจนล้มแล้วก็ก็จะทำให้เสีย skill ฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณโดนตีเสี้ยวแล้วก็การรักษาจะยังคงดำเนินต่อไปนะคะ อย่างน้อยๆก็จนกว่าคุณจะโดนตีล้มอีกทีหนึ่งอะค่ะ ซึ่งข้อดีของการใช้ดอบลินรักษาก็คือ คุณจะสามารถวิ่งหรือว่าทำอย่างอื่นต่อได้เลยค่ะ แล้วพอผ่านเวลาไปสักพักมันก็จะค่อยๆหายเจ็บเองอะค่ะ มันเลยเหมาะที่จะใช้ตอนที่ hunter กำลังไล่ล่าคุณหรือไม่มีเวลา heal ในจังหวะนั้นนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะทำให้เกิดสถานะเมาค้างทำให้ปั่นช้าลงค่ะ และในระหว่างการ heal นั้นก็ต้องห้ามถูกตีจนล้ม จนกว่าการรักษานั้นจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ มาต่อกันในที่ในส่วนของการรักษาเพื่อนร่วมทีมกันนะคะ โดยการรักษาจะเป็นการที่เดมี่นั้นยกดอบลินให้เพื่อนร่วมทีมดื่มนะคะ ข้อจำกัดคือเดมี่จะต้องอยู่ใกล้เพื่อนและตัวละครบางตัวนั้นไม่สามารถดื่มได้ค่ะ ตัวที่ดื่มไม่ได้นั้นก็คือตาบอดแล้วก็นักบินกองทัพค่ะ ซึ่งการรักษานั้นก็จะเป็นการรักษาแบบเดียวกันกับที่เดมี่ดื่มดับลินเองนะคะ คือดื่มไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วิ หลังจากนั้นก็รอเวลาค่ะ จนกว่าอาการบาดเจ็บมันจะหายไปเอง โดยวิธีการรักษาของเดมี่ที่ให้ดับลินกับเพื่อนร่วมทีมไปนั้น มันจะเหมาะสำหรับการที่เพื่อนหลุดจากการโดนฮันไล่ตีอะค่ะ ไม่ก็กำลังจะฮิลแต่ฮันมาก่อนก็เลยยกให้เพื่อนร่วมทีมดื่มเพื่อหนีก่อนนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือให้พวกสายซับที่โดนตีไปแล้วทีนึง ให้เขาดื่มแล้วก็รีบไปซับเพื่อนต่อก็ได้อะค่ะ มาต่อกันในที่ส่วนของเอด้ากันค่ะ เริ่มจากการรักษาตัวเองก่อน โดยการรักษาของเอด้านั้นจะเป็น skill ติดตัวที่มีชื่อว่าความเครียดค่ะ ซึ่งเกจของความเครียดนั้นจะอยู่ในรูปแบบของเกจสีเขียวๆที่เราเห็นตั้งแต่ต้นเกมอะค่ะ โดยเกจนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณถูก hunter ตี ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบเสี้ยวหรือแบบปกติ มันก็จะค่อยๆลดลงไปหลังจากที่คุณถูก hunter ตีในทันทีค่ะ ยกเว้นตอนคุณติดไทนะคะ มันจะยังไม่ลดเลย ต้องรอไทหมดอะค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เกจนี้กำลังค่อยๆลดลงมานะคะ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุก ปั่น หรือฮิลเพื่อนร่วมทีมก็ได้หมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือถ้าเกจลดไปแล้ว และหลังจากนั้น hunter มาตีคุณ ถ้าหากว่าเปอร์เซ็นต์ของอาการบาดเจ็บทั้งหมดที่ถูกตีไปแล้ว มันยังไม่รวมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอด้าก็จะยังไม่ล้มไปในทันทีนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณโดนตีล้มก่อนที่เกจของคุณจะหมดแล้วก็ เกจก็จะยังคงทำงานต่อไปหลังจากที่คุณลุกขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าพูดง่ายๆแล้วก็เกจนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณถูก hunter ตีค่ะ นั้นมันก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเกจจะหมด มาต่อกันที่ในส่วนของการรักษาเพื่อนร่วมทีมกันนะคะ การรักษาของเอด้านั้นจะจัดว่าไม่เชิงว่าเป็นการรักษาสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นการย้ายอาการบาดเจ็บจากเพื่อนร่วมทีมมาสู่เรามากกว่าค่ะ โดยการรักษาของเอด้านั้นจะเป็นการใช้นกหวีดเป่าเพื่อเลือกเพื่อนร่วมทีมค่ะ โดยทั้งตัวของเอด้าแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนั้นจะต้องยืนอยู่กับที่เป็นเวลา ห้า วิค่ะ เมื่อครบ ห้า วิเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะหายเจ็บทันทีค่ะ แต่ในทางกลับกันนั้นตัวของเราก็จะได้รับบาดเจ็บแทนค่ะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่คุณจะต้องฮิลแบบเสี้ยวให้กับเพื่อนร่วมทีมนั้น เอด้าจะเจ็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของข้อดีที่เอด้าฮิลให้เพื่อนร่วมทีมนั้นก็คือ มันเป็นการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็สะดวกที่สุดค่ะ ข้อเสียก็คือเราจะเจ็บแทนแล้วก็ฮิลช้าลงนะคะ และถ้าเพื่อนจุกอยู่แล้วดันกดรับฮิลจากเรา เพราะเขานึกว่าตัวเองนั้นหลุดจากการถูก hunter ไล่ล่าแล้วแล้วก็ มันจะมีโอกาสที่เพื่อนร่วมทีมของคุณนั้นจะโดนตีฟรีสูงมากเลยค่ะ ถ้าให้เทียบง่ายๆในส่วนของการรักษาแล้วก็ เดมี่นั้นจะต้องจุกให้แข็ง แล้วก็จะเสียเวลาในการวิ่งเข้าหาเพื่อนเพื่อไปฮิลพวกเขาอะค่ะ ส่วนของเอด้านั้นก็จะเป็นการฮิลแบบฮิลอัตโนตัวค่ะ แล้วก็สามารถย้ายอาการบาดเจ็บของเพื่อนร่วมทีมมาสู่ตัวของเราได้ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะในส่วนของการรักษา เรามาต่อกันที่ในส่วนสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ ความสามารถในการจุก ในไอเดนนั้นก็จะมี Survivor บางคนที่มีไอเทมหรือ passive ส่วนตัวที่ช่วยเหลือพวกเขาในการจุก พวกเขาจะใช้สิ่งเหล่านั้นในการยื้อเวลาและถ่วง hunter ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะมาอธิบายให้พวกคุณฟังนะคะ ว่าตัวของเดมี่กับเอด้านั้นมี skill อะไรบ้างในการช่วยเหลือในการจุกอะค่ะ และก็แน่นอนนะคะว่าการที่สองตัวนี้จะจุกได้นานนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับทักษะการเล่นของพวกคุณเองด้วยนะคะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่เดมี่นะคะ ในส่วนของเดมี่นั้นก็จะมีดอบลินที่เพิ่มความเร็วให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงขณะหนึ่งให้นะคะ จะใช้เลือดไป หนึ่งส่วนสี่ ของหลอดเลือดทั้งหมดนะคะ กับการใช้ skill นี้หนึ่งครั้ง และมันก็จะรวมถึงการผสมดอบลินใหม่ด้วยนะคะ แต่เลือดนั้นก็จะค่อยๆรีกลับมาใหม่เท่าเดิมโดยใช้เวลาประมาณสักแปดวิค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณถูกตีในขณะที่คุณใช้ skill นี้ก่อนที่เลือดจะรีเอง ตัวของคุณนั้นก็จะได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมในส่วนของที่ใช้ดอบลินไปด้วยนะคะ แต่ในกรณีที่คุณเป็นคนจุกแข็งแล้วก็ ถ้าหากสมมุติว่าคุณถูกตีไปในตอนแรกแล้ว และตัวของคุณนั้นสามารถฉีกเข้าไปในจุดจุกที่คุณสามารถถ่วง hunter ไม่ให้ตีคุณได้ก่อน ยี่สิบเอ็ด วิ คุณสามารถดื่มดอบลินแล้วก็จุกต่อได้ จนกว่าคุณจะหายจากอาการบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเลือดมันฟื้นทันก่อนที่ hunter จะตีคุณแล้วก็มันจะเท่ากับว่า hunter ต้องไล่คุณใหม่เลยล่ะค่ะ คือมันจะต้องตีถึงสามแผลเลยล่ะค่ะ ถ้าเขาใช้ดอบลินแล้วก็ไม่โดนตีได้อะค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของเอด้ากันนะคะ โดยรวมในส่วนของเอด้านั้นเขาจะไม่มี skill ที่จะช่วยเหลือตัวเองในการจู๊เท่าไหร่นะคะ แต่ข้อเสียของตรงนี้มันก็จะถูกแทนที่ด้วยเกจรักษาอัตโนตัวแทนนะคะ นี่มันจึงจะเท่ากับว่าจะต้องทำให้ hunter นั้นเสียเวลาไล่เอด้าตีถึงสามแผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ แต่ถ้าฮันตีเซียวได้อันนี้ก็น่าจะปกตินะคะ โดยเน้นใช้ skill แล้วก็การเดินตีเอา และนอกจากนี้ตัวของเอด้าก็มีสกิลจู๊กแถมที่จะต้องมีเอมิลอยู่ในทีมด้วยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่าความผูกพันค่ะ สกิลนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเอมิลนั้นมาอยู่ในระยะที่กำหนดค่ะ มันจะเป็นการทำให้เอด้านั้นสามารถวิ่งเข้าหาเอมิลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้บางครั้งนั้น hunter อาจจะตามไม่ทันหรือเสียจังหวะในการตีได้ค่ะ ถ้าให้อธิบายการจู๊กของทั้งสองตัวละครแบบง่ายที่สุดแล้วก็ เดมี่ใช้สกิลแล้วห้ามโดนตี มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ hunter จะต้องไล่สามแผลค่ะ แล้วก็มีขวดที่ช่วยให้วิ่งไวในการช่วยจู๊ก ในส่วนของเอด้านั้นจะเป็นตัวเปล่าค่ะ แต่ก็ต้องตีสามแผลถึงจะล้ม แล้วก็จะมีสกิลช่วยจู๊กเสริม ที่จะต้องมีเอมิลหรือผู้ป่วยอยู่ในทีม และก็อยู่ในระยะของเราด้วยค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับข้อมูลทั้งสามส่วนของ Barmaid กับนักจิตวิทยาค่ะ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดของคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจในการเลือกตัวละครระหว่างสองตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณจะเห็นได้ชัดว่าตัวของเอด้านั้นจะเล่นง่ายกว่าตัวของเดมี่มากเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณเล่นเดมี่เก่งๆแล้วก็ก็น่าจะสามารถยื้อเกมได้นานกว่านะคะ ถ้าถามว่าตัวไหนให้ประโยชน์กับทีมให้ได้มากที่สุดแล้วก็ ส่วนตัวเรามองว่าก็พอๆกันนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเรานะคะ ใครอยากจะเลือกหยิบตัวไหนไปแล้วก็ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถนัดของแต่ละคนได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปอ่านหนังสือสอบก่อน Bye bye and take care yourself.